วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ตอนนี้บ่ายสามโมง อันนี้คือห้องหมายเลขสองศูนย์แปด ของโรงแรมโซเนตตา เมืองคุสโก ประเทศเปรู นะ รีวิวห้องพักให้เห็นเลย ว่าเป็นเช่นไร ก่อนอื่นดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเป็นเช่นนี้ เออที่นี่โรงแรมนี่มีอ่างอาบน้ำนะ คุสโกนี่ส่วนใหญ่มี อีกสองที่ยกเว้น โรงแรมใกล้สถานีรถไฟเมื่อคืนที่ไม่มี กระเป๋านี่ เขามาส่งมอบให้ เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวาน คุณวิสลบไปละ เนี่ยเตียงห้องพัก ไฟสวยงาม เนี่ย ผ้าปลายเตียงนี่ ลายสวยนะถักด้วยมือ นี่ผมคนถ่ายเห็นไหม หล่อไหม พุงย้อยไปหน่อย แต่ก็ยังคงความหล่อนะครับ เนี่ย ข้างหลัง ฝาผนังเตียง ก็เป็นภาพวาด และสิ่งที่ wonderful ที่สุดก็คือ เนี่ย มีระเบียงนะครับท่านผู้ชม ออกไปชมวิวได้ครับเนี่ย นี่คือระเบียงครับ มองออกไปเห็นข้างนอกเมืองเลยครับ เนี่ยเมืองสวยงามทีเดียว บ่ายสามโมงครับ ห้องชั้นสองมีระเบียง หน้าโรงแรมนะครับ นี่น้ำพุ รูปอย่างนี้นะฮะ ข้างหน้าด้านหน้าของรูปนี้ก็เป็นน้ำพุนะครับ โอ้คืนนี้คงได้มาเดินเล่น ให้ฉ่ำปอด แต่ไกด์บอกว่าคงกลับมามืด สามทุ่ม เพราะต้องดูโชว์ นี่ท่านดู เขาข้างหน้าสวยเลย ขอรีวิวเยอะหน่อย โรงแรมเมืองคุสโก ที่เรามาพักคืนวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ มันเป็นคืนที่ หกนะฮะ เราพักคืนที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คืนนี้ยี่สิบหกคืนที่หก เราเดินทางมารวมเจ็ดวันหกคืนนะครับ ระยะเวลาเที่ยวของเรายี่สิบกว่าวัน ยังอีกยาวไกลนะ เนี่ย เห็นนะครับเนี่ย เราก็เห็นทิวทัศน์สวยงามอย่างนี้นะครับ สำคัญที่น้ำพุเนี่ย สวยจริงๆ น้ำพุข้าง เป็นสวนสาธารณะอยู่หน้าโรงแรมห้องพักดีมากทีเดียว มากับทัวร์คุณอ้อนี่ดีมากเลยครับโรงแรม พักดีทุกวัน นะครับเนี่ย คุณวิ sleeping ไปละ โอเคครับท่านผู้ชม จบเพียงเท่านี้นะครับ